อยู่แล้ว อืมต้องโดนสักตัวสินะบอกแล้ว อืมโดน อุ๊ย ปลาหลุดมือ ปลาหมอได้ไหมฮะ ไม่ได้เลย ขอดูหน่อยผมเด็กๆผมชอบมากเลยตกปลาหมอเนี่ย ผมได้ช่อนมาสี่ห้าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป อันนี้ครับ น่าจะได้เขียดโลอยู่ โอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้อ่ะ
จ้าขอบคุณมากให้ร่ำให้รวย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get
สวัสดีครับน้องนักตกปลานะครับ วันนี้ ผมจะมาลอง test นะครับเหยื่อนิวตันนะครับ เป็น test หลังจากทำตัว รูปแบบของตัวเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ จะลองมา test กับหมายธรรมชาตินะครับนี่เป็นหมายคลองลอกนะครับคลองลอกที่ เพิ่งลอกได้สัก สามสี่ วันนะครับ แต่วันนี้ผมต้องมาแต่เช้าเลย นะครับ เพราะว่า ตอน เย็นๆเนี่ย ช่วงระหว่างวันเราจะเจอทั้งคนที่ว่านแหแล้วก็ลงตะข่ายนะครับ มันก็จะกวนปลา ทำให้ปลามันระแวงมากนะครับพอมันระแวงมากเนี่ย สภาพหมายแบบนี้ครับ ตีไปนะครับเห็นตัวก็จริงนะครับ เห็นว่าขยับน้ำอยู่ก็จริงนะครับตีใส่พอเหยื่อตกน้ำปุ๊บ ไปเลยครับหนีเพราะว่ามันระแวงมาก แต่ถ้าเช้าๆอย่างนี้เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่า จะมีตัวไหมวันนี้ตื่นแต่เช้ามาถึงหมายก็พอดีครับตอนนี้ จะเจ็ดโมงแล้วครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับตัวนี้ นิวตันครับมีห้าสี นะครับ ดูซิว่าวันนี้จะมีผลงานไหม ใช้นิวตันกับหมาแบบนี้นะครับลองดูฮะเดี๋ยวผมตีฝั่งนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะวิ่งฝั่งนู้นไปเรื่อยๆตอนนี้ตีฝั่งนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิด เราไปตอนช่วงเช้าเราจะวิ่งเลนฝั่งขวามือได้นะครับแล้วก็ เลาะไปแล้วตีเลาะริมได้แล้วก็ตีข้ามฟากได้นะครับตีตามเนี้ยครับ ตามช่องที่มีมีไอ้ผักบุ้งอยู่ริมๆนะครับ ปลาช่อนชอบแอบอยู่ประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราลองดู ถ้ามันไม่ระแวงเกินไปเราคงจะมีผลงานกันแล้วครับวันนี้ อือหือมีกัดข้างหน้าครับตัวนิดเดียว ตัวนิดเดียวเนี่ยตัวดำเบ็ดจริงๆครับ อุ้ย กัด วัดไม่อยู่ วัดเอาดินมันเต็มเลยครับ นี่ครับเช้าๆมันกัดอยู่นะ แต่ ผมยัง ตื่นไม่เต็มที่มั้งครับวัด ไม่โดน ตัวเล็กอะ นิดเดียวเอง ไปหาปลาใหญ่ดีกว่าครับ <laughs> ตัวเล็กจัด ไปอย่าเสียเวลาครับ
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ผิวน้ำค่อนข้างใสนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนมาใช้สีเขียวดู ครับเมื่อกี้ใช้สีเหลืองแล้ว กัดมีตัวเล็กกัดนะครับ ถือว่ากัดยากนะครับ ถ้าไม่ผ่านหน้าจริงๆมันจะไม่ตามมากัดเลยนะครับ ต้องตีให้ผ่านหน้ามันจริงๆนะครับ
Such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the
อืม ตัวนิดเดียวแต่มันกัดตรงนี้ครับอยู่ท้ายตะลิงเนี่ย เจอตัวเล็กครับตอนนี้ช่วงเช้านี้ยังไม่เจอตัวใหญ่เลย มาลุ้นกันครับ ตามดูตัวใหญ่กัน มันต้องมีตัวใหญ่กินสักตัวแล้วนะ โอ้มาแต่เช้าเลย มาแต่เช้าเลยไง เฮ้ย โดนหลายทีแล้วนะ โดนหลายทีแล้วนะ อ่าแต่ตัวดัมเบ็ดทั้งนั้นเลย กัดไม่เข้าตัว โอ้โหใหญ่นะ คือเข้าป่าไปเลย อุ้ย ยำเคี้ยวเลยตัวมันเล็ก อ่านะให้มันกัดเถอะ เล็กใหญ่ช่างมัน อืม อยู่แล้ว อืม ต้องโดนสักตัวสินะบอกแล้ว อืม โอเค นี่ครับ ได้อยู่เลยนะ สวยๆเลยครับ ครึ่งโล นะครับ นี่ รุ่นข้อมือครับ นิวตันครับ วันนี้เราเทสนิวตันกันเต็มๆ อ่า นี่ครับ กบยางนิวตัน เนี่ย มากับ ถังใส่ปลาซิ่งเฮียปิ๊กครับ เช้าๆครับ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้ ได้ออกกำลังเลยครับ เดิน ขึ้นฝั่ง ไปเอาปลานะครับ ดูฮะ มันเกี่ยว แหม เข้าสองเล่มในป่าข้างในนะครับ แบบนี้โอกาสที่มันจะหลุดอ่ะ ค่อนข้างยาก นะครับ อยู่ข้างในเลย ไป ไปดูผลงานต่อครับ มี นันนี่ ตามมาเทสนะครับ ไปเอาหยดยางมาบอกเหยื่อหมดนะครับ ขอใช้หยดยางของผมเนี่ยจน จนพังหมดแล้วนะครับ บอกปลากัดติดดีจัด ไปครับ ตามผลงานต่อ อืม กัดไม่โดน อืม อุ้ย ไปแล้ว เห็นเราซะแล้วครับ มันตามมานี่ครับ อืม อืมโดน โอ้โหนี่ไงครับบอกแล้วตัวรุ่นนี้ที่มันกัด นะครับ เนี่ย มันกัด วัดยากแต่ว่ามันก็เนี่ยครับ เฮ้ยดูดิเท่ากับด้ามเบ็ดเลยครับ โดนเหมือนกันนะครับมันจะโดนยากหน่อยแต่มันก็โดนแหละถ้ามันกัดเต็มที่นะครับ โอเค ส่วนนี้เดี๋ยวไปปล่อยนะครับ ฝากผลงานไว้ก่อนนะครับ ไปดูต่อ อืมอืมอืมกัดอยู่หลังต้นไอ้ลูกมะพร้าวครับ อ้าวมุดอืมมุดมุด ตัวนิดเดียวเหมือนกัน นะครับปลา ปลาใหญ่ไปไหนหมดปลาใหญ่ไม่กินนะครับอืม เอ้ย นี่ครับ <laughs> ผมละขำตัวเองจริงครับวัดปลาไซนี้ตลอดเลยอะ ทำไม ตัวใหญ่ๆไปไหนไอ้ตัวเล็กไปเรียกพ่อเรียกแม่แกมานะ อยากโดนว่ะ อืม นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วไปปล่อยทีหลังนะครับ ดูกัน อืมกัดไม่โดน อืมอืมวัดไม่อยู่ อืม โดนหนึ่งตัวครับ เห็นขยับหลายตัวนะ แต่ตัวนี้ก็โดดกัดก่อน นิวตันสีเหลือง ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้มันห้าวๆหน่อย ครับ วัดอย่างนี้ไม่มีหลุดครับ ไปเดี๋ยวไปดูผลงานกันต่อ อุ้ย โคตรระแวงเลย โดดก่อนที่จะวัด อุ๊ย ปลาหลุดมือ อีกแล้ว แต่ปลาอยู่ ครับแหมกัดโหดกัดรุนแรงครับ เข้ามือ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know
โอ้ยหลุด
got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back.
โอ้
I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that.
โอ้
I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
สายย่อน ไม่ได้เก็บสายครับ เสียดาย
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.
ตกปลาอะไรครับเนี่ย ปลาหมอได้ไหมฮะ ไม่ได้เลย ไหนปลาอยู่ไหน ขอดูหน่อยผมเด็กๆผมชอบมากเลยตกปลาหมอเนี่ย โตมาก็อ๋อใช้กุ้งอืม ปลามันขึ้นเยอะอยู่นะ
ปลามันขึ้นมันไม่ค่อยกิน
ไม่ไม่ลองโอ้โหเนี่ยปลาช่อนมันก็ขึ้นตัวใหญ่
มันจะแค่เบ็ดก็ไม่รู้มันเข้ากันเลย
อ๋อทั้งธรรมดาแล้วครับเจอทั้งเบ็ดทั้งแห่ทั้งคาย ปลาช่อนมันขี้ระแวงด้วยแต่ปลาหมอเนี่ยมันยังไงมันก็กินครับ
ก็ไม่ค่อยกินนะบางทีอ่ะ
ต้องอย่างว่าพอต้องร้อนๆมันก็ต้องล่มนะ
เป็นบางวัน
แต่น้ำเริ่มใสเดี๋ยวน่าจะกิน ผมได้ช่อนมาสี่ห้าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
แต่ว่า
เดี๋ยวผมเอาใส่ตะข้องนี่ให้นะ
โอ้ไม่ต้องแล้วเอาไปขายเถอะ
ไม่เป็นไรครับผมเอาเอาไปกินผมไม่ได้มาตกหาขายหรือหาไปกินหรอก ผมมาถ่ายคลิปเทสเหยื่อผม
วันนี้ก็เอาไปกินเนี่ยบางทีก็โหบางวันก็พอแกงบางวันก็ไม่พอ
อ่าวันนี้ได้พอแกงแล้วได้ปลาช่อนไปห้าตัว นู่น คนนู้นก็ได้มาหลายตัวแล้วมั้งนะ ผมมาหาเช้าเช้าผมมาได้ปลาหน่อยผมก็ไม่ได้ไปให้ครับผมก็แจกแจกเขาไปนี่แหละครับ
ไปเนอะเนี่ยย้ายงาน
เอากี่ตัว
ได้มาห้าตัว ห้าตัว ห้าตัวเดี๋ยวให้น้าเขาไป
อ๋อที่ได้ไป หกตัว
หกเลยเหรออืมเรานะโหดนะเนี่ยเจอแล้วคนที่เอาปลาไปหมดในคนนี้นี่เอง
ได้ไปหกตัวแล้วไปเปลี่ยนคันไปเลย
ไง ปกติก็ดีไง
เฮ้ยตีก็ดีแหละ ก็ดี
เอ๊ะตากบยางอ่ะ
นี่ก็อยาก
อืม เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน
เดี๋ยวตรงนี้ได้สองตัวแล้วเนี่ย
อืม อืมครับ
บ้านอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ยางช้ายห้วยราชคามเนี่ยครับ
เอาไปกินบ้างแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ผมมาทำเหยื่อขาย ผมมาถ่ายคลิป เทสเหยื่อนี่คนใช้เหยื่อผมอยู่นี่ อ่ะเนี่ยไม่ยอมจะลงคล่องเดี๋ยวเถอะ เออไปโน่น
บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ก็ไม่พอแกง
นี่วันนี้ได้แกงแล้วครับ
ได้แก่แน่
ได้แกงแน่แล้ว เดี๋ยวผมกลับบ้านกันแบตหมดแล้วหิวข้าวด้วย
อ๋อเดี๋ยวไปกินมาแล้วเนี่ยเผ็ดมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวกินปลาเรียบร้อยชาร์จแบตก่อน
เออ
แบตหมดพอชาร์จแบตเสร็จเดี๋ยวค่อยออกใหม่
ตอนตกตอนนี้เย็น
เดี๋ยวไปรอตรงนี้สักพัก
ผมปลาช่อนต้องเช้าเช้าเย็นเย็น กลางวันเดี๋ยวมาเล่นก็ใช้ก็ดีครับตีใต้น้ำมันก็มีลุ้นบ้าง เฮ้ยมันมานะ
ปักได้ปักได้เช้าโอ้โหปัก
โอ้มันมันเลยดิ แหม
รีบไปด้วยสิ ล่าเราล่าไปทอดฝั่ง
อ๋อ อ่ะอันนี้ครับ น่าจะได้เฉียดโลอยู่ โอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้อ่ะ
จ้าขอบคุณมากให้ร่ำให้รวยเถอะนะพ่อคุณ
ขอบคุณครับขอให้เหยื่อขายดีๆเท่านั้นครับ
จ้าขอให้เหยื่อขายดีๆนะ
<laughs> ระวังระวังปลาหล่นครับมันชอบโดด
ไว้บนนู้น เดี๋ยวเขาจะดู
<laughs> บ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่นู้นเกาะนู้น
ไอ้งิ้วลายเหรอ
จ้า
อ๋อ
มันนะเอาเขาว่าน้ำมันแห้งเอาส่งมาด้วยก็ไม่แห้ง
ต้องรอซุ่มในนาแฮะ
นั่นแหละ
อืมถ้าปลาในนานี่ซุ่มได้เพลิน
ทำก็ไม่ค่อยจะไหวร่างกายก็ไม่ค่อยดี
อืม
ทำงานหนักก็เข้าก็ไม่ค่อยไหว
อืม
วานล้านบอกยาวได้เปล่าป้าบอกได้มาตีฮะตัวหมอ
อ่า ร้านเรียนที่ไหนครับ
ฮะ
เรียนที่ไหน เรียนงิ้วลายเหรออ๋อโอเค
ก็พ่อแม่ก็แยกทางกันแล้วก็เลี้ยง
อืมโอเคสู้กันไปครับ โอเคครับนะนะผมครึ่งเช้าครึ่งเช้าผม ได้มาห้าตัวนะให้น้าเขาไปแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ตอนบ่ายนะครับ
ขายดีๆนะ
ครับผมไปแล้วครับกลับแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ